ตอนนี้ไปวุนดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายฟังคารอนิบายในการเจริญพุทธกรรมฐานในตอนเริ่มต้นขอพูดถึองอารมณ์วิปายายัสนาญาณก่อนเพราะว่าอารมณ์วิปัสนาญาณนี่มีความสําคัญมากเราจะไปสวรรค์เราจะไปพุทธโลกจะปฏิิภายก็ต้องอาศัยอารมณ์อารมณ์วิปายายัสนาญาแต่ว่าพอะบอกว่าวิปัสสนาก็จะต้องหลับ ควาความจริงคำว่าวิปัสนาญาเนี่ยแต่รู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงจะแปลว่ารู้ตามความเป็นจริงนั่นเองท่านแปลสับไพเราะมากไปฟังเพราะมากไปเลยที่นหนักถ้าบองวิปัสนาอย่างหนักใหญ่แต่ความจริงวิปัสนาในตัวรู้ <c oughs> รู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงก็หมายความว่าให้รู้ตามความเป็นจริงว่าการเกิดมานี่คนเราที่เกิดมาแล้วทุกคนจะต้องรับ,ดดบก่อนมาดกอะไรบ้างมาดกบของความเกิดก็คือแก่ทุกวันเกิดมาแล้วต้องแก่ทุกวันอันนี้บรรดาญาโยมทั้งหลายต้องคิดไว้ <c oughs> และบริการในสองในช่วงที่มีชีวิตอยู่ ความป่วยไข้ไม่สบายย่อมมีกับราเป็นปกตินี่ก็ต้องยอมรับ <c oughs> ความปจริงในการที่สามความปรารถนาไม่สมหวังแน่นอนเสมอไปถ้าคิดว่าความปรารถนาสมหวังแน่นอนท้าไมมันไม่สมหวังมาก็จะมีอารมณ์กลุ่มถ้าเราตั้งใจคิดว่าต้องการอะไร้องคิดว่ามันอาจจะได้ก็ไม่ได้ไก่อน ได้รายการต่อไปก็คือการพัดราเจของรักของชอบใจคนที่เรารักคนที่เราชอบใจสัตว์ที่เรารักสัตว์ที่เราชอบใจวัตถุที่เรารักวัตถุที่เราชอบใจมันต้องมีอันพัดราจากกันไปและในที่สุดเราเองก็ต้องตายการทั้งหมดนี้เป็นสมบัติขังการเกิด คนที่เกิดมาแล้วทุกคนจะผ่านพ้นอาการอย่างนี้ไปไม่ได้นักเจริญนิปาสนายานต้องยอมรับครับนับถือตามความเป็นจริงเกิดขึ้นมาแล้วั้งความแก่แรงกฏก็จงนึกว่านี่เป็นธรรมดาที่เราจะพูงได้รับเกิดมาหนึ่งชั่วโมงก็แก่ไปหนึ่งชั่วโมง เกิดมาหนึ่งวันก็แก่ไปหนึ่งวันเกิดมาสิบปีก็แก่สิปีต้องคิดอย่างนี้คิดตามความเป็นจริงว่าเราไม่พ้นความแก่แน่แล้ต่อมาขณะที่ทรงชีวิตอยู่ถ้าการป่วยไข้ไม่สบายยังไม่ปรากฏก็จงอย่าคิดว่าเราจะผู้ปลอดจากการป่วยไข้ไม่สบาย ต้องถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของคนที่เกิดมาคนที่เกิดสัตว์ที่เกิดมาต้องมีสภาพเหมือนกันอย่างนี้ต้องป่วยเรียนใจรับไว้ความปรารถนาสมหวังและไม่สมหวังต้องเตรียงใจรับไปก่อนอย่าคิดว่าสมหวังเสมอไปแต่การพัดพราดจากคนรักของรักวัตถุที่รักสัตว์ที่เรารักต้องคิดไว้บ้าคนที่เราเคารพนับถือย่งมิีดามันดาเป็ตนต้น ท่านเป็นผู้มีคุณใหญ่เก้วหวังซึ่งท่านให้เราเลี้ยงเราตลอดไปมันเป็นไปไม่ได้สักวันหนึ่งข้างหน้าท่านต้องตายจากเราเนี่เราองคิดไว้คนที่เรารักนอกจากวิดามันดาก็เหมือนกันงอย่าคิดว่าท่านผู้นั้นจะอยู่กับเราตลอดการตลอดสมัย ต้องเตรียมใจไว้ว่าสักวันหนึ่งอาจจะต้องจากกันในในสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่และตายจากกันก็ได้เตรียมใจไว้ก่อนสัตว์และวัตถุกถ็เหมือนกัน,น,นเมื่อเป็นอย่างนี้เจา้าต,ต,ต่อไปก็คิดว่าชีวิตเรากัความสันหนึ่งข้างหน้ามันต้องตายแต่ว่าเรื่องความตายที่พระเจ้าทรงแนะนําว่าจงอย่าคิดว่าความตายจะเข้ามาถึงเราในวันพรุ่งนี้ ทรงแนะนําว่าชุงคิดว่าความตายอาจจะเึงเราวันนี้ไว้เสมอจะได้มีความไม่ประมาทในการประบัติความดีในเมื่อจิตใจเรายอมรับบร,รมณ์อย่างนี้แล้วก็ใช้ปัญญาต่อไปว่าถ้าเรายังหวังเกิดอยู่ต่อไปอาการอย่างนี้ก็ยังปรากฏกับเราทุกชาติ ทรัพย์สมบัติหามมนได้คือความเหนื่อยยากถ้าตายแล้วบางอื่นเกิดมาใหม่สมมติว่าเราละลึกชาติตายาสิ่งทั้งหลายบ้านหลังนี้เราสร้างไว้ที่ดินผืนนี่เราซื้อไว้ทรัพย์ส,สมบัติเหล่านี้เป็นสมบัติของเราก่อนแต่ว,ว่าพอเกิดมาอีกครั้งหนึ่งมันเกิดคนุตระกูลเราก็ไม่มีสิทธิ์ยึดถือทรัพย์สมบัติทันไรเรานั้นเลยเราก็ต้องหาใหม่ ถ้าเดิมเราเป็นคนรวยตายแล้วเกิดมาเป็นลูกคนจนไอ้ทรัพย์ถิ่นที่หาไว้เราก็ไม่มีสิธก็ต้องเหนื่อยยากกว่าเดิมมีความลำบากต่อไปแก่ป่วยตายเหมือนกันรวมความว่ากายเกิดอย่างนี้ไม่มีประโยชน์สําหรับเราเพราะว่ามันเป็นปใจัยของความทุกข์ คนที่เกิดมาทั้งหมดตั้งแต่วันเกิดถึงวันตายไม่มีใครมีความสุขท,ทุกแตกการประกอบอาชีพทุกแตกการกระทบกระทั่งอารมณ์ที่เราไม่ชอบใจทุก,กับความแก่ที่เข้ามาถึงทุกกับความป่วยไข้ไมส่สบายที่เข้ามาถึงทุก,กับการพักไากแจกของรักคนรักของชอบใจคนที่เราชอบใจทุกแต่ความตายที่เข้ามาถึงไันไมีแต่ความทุกข์ นั่นแดนที่เกิดแล้วมันไม่มีทุกข์มีอยู่นั่งชื่อสวรรค์กับพมโลกสวรรค์ก็ดีพมโลกก็ดีสองแดนนี้เกิดแล้วไม่มีคำว่าบิดทุกความแก่ไม่มีความป่วยไข้ไม่สมบายไม่มีแต่ว่าการพัดพลาดจะของนักของชอบใจมีและการจุติคือความตายมี กาลงความประการทรงตัวเป็นเทวดาหรือผมทรงตัวไม่ได้นานเมื่อหมดคุณวัสนาบารมีก็ต้องลงมากันใหม่ท่านลงมามาค้างมนุษย์ที่ว่ามีความทุกข์มันก็ยังมีความทุกข์น้อยไปด้วยการเกิดของเราแต่ละคราวเราเกิดวันแล้วนี่เราสร้างทั้งความชั่วแล้วก็สร้างทั้งความดี คำว่าความทั่วที่เราเรียกกันมาปการฆ่าสัตว์ประชีวิตการหยิบอของทีื่อแของเขาไ่แด้อนญาตการละเวิดสิทธิในสามีและพัญญาเขาบุคคลอื่นการพูดมูลสาวาดการดื่มสุราเมรัยในห้าราการนี้เราปลอดทุกอย่างไม่ได้ไม่อย่างใดกันอย่างหนึ่งเต้องมีแน่ได้ไหม ยังนาวาอากาศโทชนรงนี่ขโมยเก่งที่ขโมยเวลาและเหตุการณ์บางวันก็นไปสายเกินไปบางวันบางวันเขาที่ตับเร็วเกินไปเอาเปล่านับพฤิจิอายนนั่งทั้งหมดที่หน้าก็จะเหมือนกัน <c oughs> <c oughs> เป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันนะ ความว่าไกรในเมื่อเราเกิดมาชาตินี้เราทํารืความดีและความชั่วถ้าเวลาเราจะตายนึกถึงความดีอย่างใดอย่างหนึง่งที่เราเรียกก่าบุญนึกถึงการให้ทานกันคนก็ดีกันสัตว์ก็ดีถวา,ายทานจกรพระดก็ดีนึกถึงศีลที่เราเคยรักษานึกถึงเทศที่เราเคยฟังนึกถึงคำภาวนานที่เราเคยภาวนาน แต่นึกถึงความดีพระวิดามารดาเอาแค่อย่างใดอย่างหนึ่งเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งนิดเดียวเทนี้มันไปสรค์ก่อนพอไปสวรรค์แล้วในเมื่อบุตรบุญธรรมมีส่วนบนสวรรค์จะต้องลงมาคราวนี้มันไม่ค้างมนุษย์แล้วเพราะบาปเก่ายังไม่ชำระนี่เขาก็พุ่งหลาวล่มรุไปตามกฎของกรรมรวมความว่าการเกิดเป็นมนุษย์ก็ไม่ดี เป็นเทวดาหรือพรหมก็ไม่ดีที่ดีจริงๆก็คือนิพพานถ้าจะไปนิพพานเป็นยังไงก็คนที่นั่งยี่นี่ตั้งใจไปนิพพานทุกคนตั้งใจหรือเปล่าเขาบอกว่าตั้งใจไปนิพพานทุกคนเสียงหลังแววมาบอกไม่จริงที่บอกที่เขามาเฉยๆเขาไม่รู้เรื่องนิพพานเลยผมนี้ ั่นถูกของาท่านนะเสียงดังไม่แววชัดบางคนที่นั่งอยู่นี่ไม่ได้ตั้งใจไปิพพานทุกคนแต่ส่วนใหญ่ตั้งใจบปิพพานเราจะไปนิพพานได้ยังไม่ไปนิพพานเราเอาเป็นกันไว้ก่อนอันดับแรกชาตินี้เราหนีนรกขั้ไใดก่อนนี้วายภูมิขั้นด้ก่อน,นเรา,านะซื้อนี้นระกมาแล้ว ไม่ได้โฆษณาขายหนังสือใ้อยาซื้อกรไปเอาอท่านสอนงอ่ายอันดับแรกให้ตั้งใจปณิพานไว้ก่อนนะตั้งใจไว้พวนิพพานทำความดีทุกอย่างเราจะตั้งใจปนิพานหน้อไม่ตั้งใจปณิภานก็ตามมันก็เดินเขไปหานิพพานใช่ไหมอย่างเราเดินทางไปสายเหนือเราไม่ตั้งใจไปเียราย แ้าเดินไปทุกเก้ามันใกล้เช่นไรก็เป็นทุกทีในที่สุดมันก็ถึงตรงทุงเสียวได้ทั้งๆท,ท,ที่เราไม่ตั้งใจมันก็ต้องถึงเคลื่อนที่วันนี้ผ่านมิการเลยตั้งใจละไม่ตั้งใจมันก็ต้องไปถึงเพราะความดีที่เราทำอันดับแรกตั้งใจไว้เพื่อนิพพานก่อนทำให้แน่นอนต่อจากนั้นไปในทำบุญกัรให้ทานก็ดีสมาทานสิงก็ดีเจริญธรรมก็ดี อย่างที่เราทำไม่ได้ให้อาหารเจ้สัตว์เราตั้งใจเราทําอย่างนี้เพื่อหวังนิพพาน <c oughs> <c oughs> อารมณ์มันจะก้าวตรงนิพพานนี่เป็นลักษณะพุทธศาสนาอย่างที่เราต้องคิดนะ <c oughs> เป็นตัวสุดท้ายคือตัวตัดอวิชชาถ้าตัดอวิชชาได้ทุกคนนิพพานได้ถ้าถามว่าในเมื่อวัสนาบาร,รมียังเข้าถึงนิพพานไม่ได้ ความหวังไม่ไม่เหลวไม่ไม่ว่าไม่ไม่ไม่สมหวังหรือก็ต้องตอบว่าถ้าตั้งใจไว้เพื่อนิพพานจริงๆถ้าตายจากโลกนี้เมื่อไรไปสวรรค์ก็ดีไปพง่มก็ดีไม่ชาพิสิยอันตรัฟังเทศจบเดียวเปตารางล้ก็ไปได้เลย ถ้าคนที่มีอารมณ์เข้มข้นจริงๆก็สามารถปฏิภาณได้ทันทีวันนี้วิธีปฏิบัติวิธีปฏิบัติจริงๆตามที่ท่านแนะนําให้เขียนในหนังสือนินรกปรีเทพนินรกปรีท่านบอกให้ทุกคนเอาจริงเอาจังอย่างใดอย่างหนึ่งให้ปรากฏอย่างหนึ่งพุทธานุปติสองธรรมานุปกติสามสังขานุปกติและสี่สีลานุปกติ ทั้งสี่ข้อนี้เป็นอารมณ์ของพระโสดาบันถ้าแปลการอารมณ์เขาว่าภิกษทาคามีก็เป็นภมมิฐานสี่ก็ไม่ใช่ก็โทษเป็นกำหนดสิทธิท่านบอกให้ทําทอย่างใดอย่างหนึ่งให้เป็นฌานจะไปสวรรค์ได้แน่นอนคําว่าอย่างใดอย่างหนึ่งจึงบุรุเราต้องการเจริญพุทธ,ธานุปสิกกรรมฐาน ถ้าพูดเรื่องกรรมฐานก็เปเรื่องหนักใจว่าต้องนั่งขัดสมาธิแต่ความจริงมันไม่จําเป็นต้องทําอย่างนั้นเพราะที่เขาว่าสมาธินี่ไม่จําเป็นต้องมานั่งขัดสมาธิแล้วมาเพียรเสมอไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งคําว่าอนุสติคงพุทธานุสติถ้าลงคําว่าอนุสติจะแปลตามนึกถึงจิตมันมันโหงเสมอถ้าบอกทำอย่างใดอย่างหนึ่งถึงถึงขัน้นห่วง อย่างจเจริญพุทธ,ธานสติกรมาฐานเราเคยก่อนจะหลับนอนเราต้องเคยภาวนาว่าพุโทโธหรือสัมมาระหังคำว่าพุโทโธนี่เป็นพันนามขอาอค์สมเด็จพระส,สัมมาสัพุทธเจ้าภาวานาคู่กับลมหายใจก็ออกให้ใจเข้านึกว่าพุทใาใจออกพุโทโธ เอาจริงจริงจจังสักสองสามครั้งให้แน่นอนด้วความเคารพนี้อย่างนี้เป็นพุาทธานุตตกรรมฐานแลว้วก็หลับถ้าตื่นขึ้นมาตอนเช้าตู่เช้าตู่น้ไม่ตู่ก็าตามตื่นขึ้นมาพับลองเคยภาวนาทันทีท,ทันใดทำอย่างนี้ก่อนหลับไม่ภาวนากำลังใจไม่สบายตื่นขึ้นมาใหม่ๆกำลังใจมันสบายมีความหัวต้องภาวนาไม่งั้นจิตไม่เป็นสุข ่านบอกว่าถ้า,ารมขนาดนี้ถือว่าเป็นชานในพุทธ,ธานุสติสมาไทยยากกว่ายากมันยากเห็นไม่เนไม่ยากกว่าไปเรยกนะับเทวทัศน์ง่ายกวนน่านี้เนการอย่างหนึ่งถึงขั้นห่วงนะถ้าจกิตเป็นห่วงในพุทธ,ธานุสติก็ดีธรรมานุสติก็ดีสังขานุสติก็ดีอย่างใดอย่างหนึ่งท่านถือว่าเป็นฌาน อารมณ์จิตห่วงอย่างนี้บรรดาทั้งผบริษัทตายแล้วไปนะไปเป็นรกไม่ได้ต้องไปสวรรค์แน่นอนถ้าจิตมีความมั่นคงก็ไปเป็นรบเอากันแค่นี้นะรกให้คนก่อนอันนี้มีในขนาดที่เขียนหนังสือได้ก็นแนะนําว่าคนที่บางคนก็ถือว่าถ้าทําอย่างนี้อารมณ์จิตมันเบาเกินไปเพราะกาลังบาร,รมีของคนนี้ไม่เสมอกัน แค่ภาวนาไม่มีว,มวัตวถุกกเครื่องยืนยันใจไม่เกว่าใจไม่มั่นคงต้องมีวัตถุเคื่องยืนยันท่านก็แนะนำให้ใช้วิธีการถวายขา้าวกระทถวายอาหารกับพูตสรูปเนี่ยข้าวสักช้อนหนึ่งมีปลาแห้งหางปลาเนื้ออะไรกิน ไอ้อะไรไม่ดีก็ถวายปราไปสนะพระโรูปทำไมว่าอะไรน่งยิ้มตลอดมีปลาสักนิดหนึง่งแล้วไม่มีอะไรเลยก็นผลไม้ก็ได้เท่าที่ดึงขายได้ว่าถึงเวลาตอนช้าก็ไปถวายพระรูปเป็นการบูชาคุณท่านไม่ได้ฉันนะนั่นเป็นการบูชาท่านบอกว่าถ้าทำอย่างนี้ซึ่งขั้นเป็นห่วง ถ้าถึงเวลาห่วงว่าจะอะไรถวายพระพุทธรูปดีกว่าถว่าเดินไปเดินมาไปเจของชอบใจไอกกจ้อย่างนี้ถวายพระพุทธรูปุ็ดีถ้าจิตเป็นห่วงอย่างนี้ทั้งถีงว่าเป็นชาตในพุทธานุสติกมามฐานอย่างนี้ชาตินี้ขอ,อยืนยันมาลงนรกไม่ได้แล้วก็บรรดทาท่านพุทธบริษัทให้กำลังใจมีหวังว่าเราต้องการปณิพันธ์ถ้าตายใจชาตินี้ไม่มีโอกาสได้กลับมาอีก ถ้าประจิตเบาหน่อยก็เป็นเทวดาจิตมีความเข้มข้นหน่อยเวลาตายก็ไปเป็นตนและกลับนี้ยังมีพระพุทธเจ้าไมา่หกคงไม่ใช่แค่พระศรีอาน์งค์เดียวนะช่วงหลังพระศรีอาน์อีกห้าองค์ในพระรามเป็นต้นถ้าบังเอิญเราเป็นพรมนั้นเป็นเทวดาถ้ามีกําลังใจไม่คงไว้าชาตินี้เราหวังนิพพานฟั้งเทศจบจีอเอาไปหาทาทันทีพระนิพพา,านแน่ๆหน่อย อรรดาท่านผู้ถวายัทพูดมาก็มากเกินไปนี่ใช้เวลาสิบสสิบสามนาทีมากไปไหมน้อยไปแข่งอยากพูดแข่พูดต่อไป <c oughs> พูดมากแต่จำไม่ได้ทางหลังเตือนทางหลังไม่เดินสกีแบบเสียงดังบมากเกินไปจี่จำไม่ได้ก็จะยืดเลื่อนย้อนไหลัทีหนึ่งอันดับแรกก่อนภาวนาทุกครั้ง คำดับแรกก่อนวนายคิดว่าการเกิดมันเป็นภูกเกิดนี้เราต้องแก่ความแก่ต้องเข้ามาถึงเราแน่จะได้สบายใจเมื่อความแก่เข้ามาแล้วอยาตกใจอย่าเสียใจอย่าเปลียนใจทำจิตให้เป็นสุขถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของมันเราต้องป่วยไข้ม่สบายในเมื่อการป่วยไข้ม่สบายเกิดขึ้นให้ทําใจถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามันจะหายหรือไม่หายก็เป็นปของกรรม ถ้าความปรารถนาไม่สมหวังก็จะไปโทษอะไรทั้งหมดถือว่าไปกดกังคนเกิดมาทุกคนมีอาการอย่างนี้เหมือนกันหมดถ้าการพัดพลาดจากของรักของจ้าใจเกิดขึ้นต้องตั้งใจไว้ก่อนว่าคนก็ดีใส่ค็ดีวัตถุก,ก็ดีคนรุ่รนสัอาจจะต้องตายจากเราไฟถ้าไม่ไง่้ยตายไปค่อนข้างที่เขาจะไม่ตายถ้าการเหนื่ด้เกิดขึ้นให้ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาคือธรรมดาเป็นเกณฑ์นนะ เป็นปกติพอเราเราจะตายขึ้นมาก็ยิ้มมึนอยากจะตายก็ตายคืนจะไปนิพ่านไปแง่แง่เลยถ้าเริ่มป่วยใหม่ๆนะคิดตัดสินใจทันทีว่าแกจะพังก็เชิญพังเถอะแกพังอะไรฉันไปนิพพานนันนอย่างนี้ไปแน่แน่นอนให้ใจมันแน่วแน่แล้วหลังจากนั้นก็ใช้วิธีภาวนาตามชอบใจคำภาวนานี้ไม่จำกัดเพราะทำจิตจะเป็นสมาธิ ทำจิตให้รงตัวต้องทำแต่บางท่านที่เกียรติว่าถ้าอยู่บ้านไม่มีโอกาสจะภาวนามันเลยจัดต่ความจริงเลยจัดก็ไปอย่างหัวถึงหมอนเอาเลยหายใจเข้าคิดใ,ใจออกโทรสองปื้นหลับไปเลยใช้ได้ถ้าทําไม่ห่วงว่าตื่นใ,นใหม่ๆเราต้องทำว่าฉันต้องทําตื่นขึ้นมาแล้วต้องภาวนาทาไมเราเรื่องางนาจิตไม่เป็น,นปสุข อย่างนี้ถือว่าความไม่งคงเกิดขึ้นอย่างนี้ไปไปนรกไม่ได้ถ้าความมั่นใจน้อยไปเพราะมีบาร,รมีเป็นบาร,รมีต้นก็ใช้วัตถุเครนค่งเครื่องหลอดถาวายพระตาหันกับพระพุทธุูกบูกชาถ้าไม่มีแกงไม่มีกับส้ผลไม้อะไรสุกผลก็ได้ไม่มีผลอื่นไอ้ลูกมันเขือข้างบ้านมันยังไดีที่มาวางคู่กับเราให้เราจิ้มมาเองเลย ้าไม่จิ้มแล้วก็ไปหยิบมาจิ้มเองทีหลังก็โลมความว่าอะไรก็ได้นะนั่นเป็นเครื่องบูชาท่านไม่ต้องลำบากใจเกินไปในอาหารที่เรากินไม่ต้องหามัเป็นพิเศษตักเอามาก่อนก็ถวายท่านแต่ว่าเวลาถวายเข้าวพระถ้าเป็นลงว่มพุทธศาสธรรมศาสสังฆศตอย่างนี้แบบรนุสติสามอย่างเลยนะ ั้งพุทธ,ธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติใช่ไหมแต่ว่าพุทธ,ธานุสตินี้แน่นอนคือเราเห็นหน้าพระตุทธเป็นองค์ตระพุอย่างนี้ได้เกิดการห่วงว่าเราต้องทําทุกวันถ้าไม่ทํามนทําไม่สบายใจอย่างนี้กําลังใจเป็นฌานแต่ตามพี่พระเจ้าทรงแนะนำระบรรดาญาติโยมพระบริษัทดตอนนี้ไปก็ตั้งใจสมาทานเป็นสมทาน <c oughs>